โอ้เมืองเหนือเอ่ยที่นี้ไม่เคยนึกมาสาวงามเหมือนเอื้องดอกฟ้า น่าทนุถนอม
หากชาวเมืองหลวงลิ้นลวงจะหลอกให้ตอม ไปหลงเชื่อคำจอมปลอมสิ้นกลิ่นหอมได้ดอมก็ทิ้ง
โอ้เอื้องฟ้าเอ่ยที่นี้ไม่เคยคิดลวงแม้นชายทุกคนเมืองหลวงใช่ลวงรักจากหญิง
แต่แรกก็หวานสาบานต่อหน้าแม่ปิง พอสมได้ชมเอ็นอิงไหลตามแม่ปิงไม่หวนกลับมา
รักมันทุกวันทุกคืนเหมือนดอยสุเทพยั่งยืนคู่คืนพระสุธา
ชาวเหนือตายพอคำพูดจาศพรวมเข้าเกือบเท่าฟ้าไม่ปรารถนาจะรักจะหวัง
โอ้เวรหรือกรรมที่มีใจทำไว้เลย
เพราะเจ้าสิกลัวถูกเย้ยเอ่ยให้ช้ำกระดัง
พี่สู้แบกรักช้ำนักต้องกลับผิดหวังแต่แล้วเมื่อเจ้าไม่ฟังขอลากลับหลังบวชเสียสิ้นไป
แม้นฮักข้าเจ้าแท้จริงฝังชีวิตไว้แอบอิงที่เวียงพิงได้ไหม
ที่ไหนมีเจ้าเป็นคู่ใจพี่จะคู่อยู่ใกล้ๆไม่จากไม่ไปจนตายด้วยกัน
เมื่อพี่ฮักจริงอย่าทิ้งพระเจ้าช้ำตรอม
น้องเอ๋ยพี่จะถนอมจะห้อยหอมแจ่มจันทร์
จะพึ่งให้คิ
โอ้หนาวนี้ก็จะแต่งกัน
ด ครองรักอยู่ชั่วนิรันดร์
วิมานสุขสันต์สวรรค์แม
สวรรค์แม่
่
ปิง